ทำนายดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ โดยใช้ไพ่เทพฮินดู ห้า ใบ หนึ่ง ตัวตน ไพ่กุมารวตาร วันนี้คุณมีความมั่นคง อดทน และก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นใจ ข้อดี คุณรอบคอบ มีเหตุผล และไม่วู่วาม ทำให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ข้อควรระวัง ความเชื่องช้าอาจทำให้พลาดโอกาสดีๆ คำแนะนำ รักษาความมั่นคงไว้ แต่เติมความคล่องตัวจะทำให้เดินหน้าได้เร็วขึ้น สอง การงาน ไพ่วามนา พราหมณ์ งานวันนี้เด่นเรื่องการเริ่มต้นเล็กๆ แต่มีโอกาสเติบโตในอนาคต ข้อดี คุณมีความสามารถในการปรับตัว และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดี ข้อควรระวัง อย่าดูถูกงานเล็กๆ หรืองานที่ดูไม่สำคัญ เพราะอาจนำไปสู่โอกาสใหญ่ คำแนะนำ ลงมือทำอย่างเต็มที่ ไม่ว่าผลงานจะเล็กหรือใหญ่ จะกลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ สาม การเงิน ไพ่พระอินทร์ การเงินวันนี้มีพลังและความมั่นคง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูง ข้อดี คุณอาจมีโชคลาภ ได้เงินก้อน หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ข้อควรระวัง ระวังการใช้จ่ายเกินตัว เพราะอยากรักษาภาพลักษณ์หรือศักดิ์ศรี คำแนะนำ ใช้เงินด้วยความพอดี และเก็บสำรองไว้บ้าง จะช่วยให้การเงินมั่นคงระยะยาว สี่ ความรัก ไพ่พระราม ความรักวันนี้เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจ ข้อดี คนมีคู่ได้รับความเชื่อใจและการสนับสนุนจากคนรัก ข้อควรระวัง การยึดติดหลักการมากเกินไป อาจทำให้ขาดความยืดหยุ่น คำแนะนำ ใช้ความซื่อสัตย์ควบคู่กับความอ่อนโยน จะทำให้ความรักยืนยาว ห้า สุขภาพ ไพ่พระแม่สรัสวดี สุขภาพวันนี้เกี่ยวโยงกับจิตใจและสมาธิ ข้อดี คุณมีพลังทางความคิด จิตใจสดใส ทำให้สุขภาพโดยรวมดี ข้อควรระวัง ระวังความเครียดจากการใช้สมองมากเกินไป อาจทำให้ปวดหัวหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ คำแนะนำ ควรหากิจกรรมผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือทำสมาธิ จะช่วยให้สมดุลทั้งกายและใจ บทสรุป วิเคราะห์ไพ่รวม วันนี้ชาววันพุธได้รับพลังจาก ความมั่นคง การเรียนรู้ ความมั่งคั่ง ความซื่อสัตย์ และพลังทางปัญญา ข้อดี คุณมีความสามารถในการปรับตัว และมีพลังในการสร้างโอกาสใหม่ๆ ข้อควรระวัง ความเชื่องช้าและความยึดติดในหลักการ อาจทำให้พลาดจังหวะสำคัญ คำแนะนำ ใช้สติ ปรับสมดุลระหว่างความมั่นคง และความคล่องตัว พร้อมเติมความยืดหยุ่น จะทำให้ทุกด้านของชีวิตราบรื่น ปิดท้าย วันนี้คือวันที่คุณสามารถสร้างความสำเร็จได้ หากใช้ความอดทนและปัญญาเป็นกำลังนำทาง ทุกสิ่งจะค่อยๆลงตัว และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ